สวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลาและ ท่านผู้ชมที่ชอบในเกมกีฬาตกปลานะครับ วันนี้ไม่ได้ไปตกปลาครับผม วันนี้ก็มีเพื่อนสมาชิก ทักเข้ามาบอกว่า อยากให้ทำ วิธีแก้ไขเวลาเรา แต่งเสียงรอกไปแล้วมันดังไม่ดีเราจะนำออกมาแก้ไขยังไงเวลาเราติดกาวเข้าไปแล้วนะครับวันนี้ ก็จะมาทำให้ดูนะครับ สำหรับวิธี แก้ไข รอก แต่งเสียงรอกแล้วเวลาเราติดกาวเข้าไปแล้วมันเสียงดังไม่ถูกใจหรือดังไม่ดีหรือว่าติดผิดล็อกผิด ผิดกับ เฟืองนะฮะ เราจะนำออกมาแก้ไขยังไงเดี๋ยวจะวันนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับก็มี อันนี้ก็มีกาวฮะกาวร้อน ก็มี ผงซักผ้าฮะหรือใครจะใช้แป้งก็ได้ครับแป้ง นี่ครับก็มีมีด นี่นะครับอันนี้ก็เป็นรอก ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับนี่รอก อันนี้รู้สึกว่าจะใช้มานานแล้วฮะ ยี่สิบปีได้แล้วครับไอ้รอกตัวเนี้ย สามตัวเนี้ย นี่ฮะ อันนี้ผมแต่งเสียงไว้เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวจะนำออกมา แต่งใหม่ให้ให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย รอกผมแต่งไว้เรียบเรียบร้อย นี่แหละเดี๋ยวจะนำออกมา แก้ไขใหม่ให้ดู เนี่ยนะฮะตัวนี้นะ อันนี้ผมแต่งไว้เรียบร้อยแล้วครับเสียง เนี่ยนะครับมาลงมือครับ นี่นะฮะมันจะเป็นลักษณะนี้ครับที่แปะไว้ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็ใช้มีดนะฮะค่อยๆแซะออกมาเลยนะครับเนี่ยมีดตัวนี้นะฮะ ค่อยๆแซะออกมาเลยนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับเนี่ย ค่อยแซะออกมาเลย อย่างนี้นะครับแซะออกมาเลย ตอนที่ผม ใช้แปะนี่ผมเอาเอาเอา เอาผงซักผ้านะครับทำ นี่ฮะค่อยๆแซะออกอย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ทำง่ายๆครับ อย่างนี้เลย นี่เลยนะครับเนี่ยมันจะออกมาแกะออกมาเป็นอย่างนี้เลย นี่นะฮะ ค่อยแซะออกมา เนี่ย นี่ครับ นี่นะฮะค่อยๆแซะออกมาเลย แซะออกมา ค่อยๆนะ ทำไม่ยากครับ หลังจากนั้นเราก็ เมื่อเราออกมาได้แล้วก็ เอามาวัดแต่งเหมือน เข้าเหมือนเดิม นี่นะฮะจะออกออกแล้วครับ นี่นะฮะจะเป็นลักษณะนี้ ออกแล้วฮะ ไม่ยากครับ ค่อยๆแซะออก นี่นะฮะจะออกแล้วครับ นี่นะฮะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะออกแล้วฮะ อ่ะออกแล้วครับเนี่ย เรียบร้อย นี่นะฮะ นี่ก็ออกมาลักษณะนี้แล้วฮะ นี่ ครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำความสะอาดซะหน่อย นี่นะ และทำความสะอาดหน่อย ก็ เห็นไหมฮะออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เราติดผิดวิธีหรือ เราวัดระยะไอตัวโค้งไอตัวงอตัวนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยเราวัดผิดระยะนี่จะทำให้เสียงก็ทำให้เสียงไม่ดังดังไม่ดี ด้วยนะครับไอเนี้ยมันจะอยู่ มันอยู่ที่ การวัดระยะของตัวนี้ กับเฟือง ให้ห่างกัน ระยะห่างกันพอดีนะครับจะทำให้เสียงดังดีแต่ถ้าห่างมากก็ ดังไม่ดีแล้วอีกอย่าง ดังดีไม่ดีจะขึ้นอยู่กับตัวโลหะตัวนี้ครับเนี่ย ตัวนี้จะสปริงดีไหม อย่างเงี้ย จะค่อนข้างจะแข็งหน่อยฮะตัวนี้และในนี้ผมเอามาจากกิ๊บเนี่ยนะกิ๊บปรับผมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยฮะเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ กิ๊บปรับผมตัวนี้ครับเนี่ย ที่ผมอ่านำเอามาแต่งเสียงนี้เอาตัวนี้มาเลยนะครับเดี๋ยวให้ดู เนี่ยผมจะตัดเอาตัวนี้ เนี่ย นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยผมจะตัดเอาส่วนนี้เนี่ยส่วนนี้ส่วนนี้ ตัดตรงนี้ออกตัดตรงนี้ออก แล้วก็มาดัด ให้งอแบบนี้นะครับ เนี่ยวัดระยะ เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ย คือได้มาจากตัวนี้ครับกิ๊บตัวนี้ กิ๊บปักผมตัวนี้ฮะ นี่นะครับ เราก็มาเอา ตัดเอา ให้ไปวัดระยะ ให้ได้ระยะกับเฟืองตัวนี้นะฮะเนี่ยเฟืองตัวนี้ แล้วเวลาแปะนะครับบางคน ให้แปะ ให้ถูกทางนะครับให้ให้ตัวงอๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ให้มันไปทางนี้นะครับอย่างเงี้ยอ่ะเห็นไหมฮะ สมมติว่า เฟืองมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ตัวให้ตัวงอตรงนี้ ไปให้มัน อ่าอย่างเงี้ยใช่ไหม ให้ไอ้ด้านงองออย่างเงี้ยให้หันไปทาง อ่าด้านซ้ายมือของคุณนะครับที่คุณเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยไอ้ตัวงอเนี่ยให้ไปทางด้านซ้ายมือ เนี่ยงออย่างเงี้ย ให้ไปด้านซ้ายมือ เวลาหมุนน่ะ ถ้าไปทางขวาอย่างเงี้ย มันจะดังไม่ดีครับ เพราะเวลาลอกมันหมุนอ่ะมันจะหมุนมาทางนี้หมุนออกไปทางนี้หมุนอย่างเงี้ย หมุนมามันจะดันในตัวเนี้ยเนี่ยง้างออกไปอย่างเงี้ยมันจะไม่มันจะไม่สปริงจะไม่ดี แต่ถ้าเราหมุนมาทางนี้นะครับ เฟืองเวลา อ่าลอกอะลอกมันจะหมุนไปอย่างนี้ลอกมันจะหมุนอย่างนี้ฮะหมุนมาอย่างนี้ใช่ไหมเวลาเนี้ยเสียงมันจะดังมันจะ มันจะกดไปทางนี้ แล้วมันก็จะสปริงไปไป ไปโดนในเฟืองอีกตัวที่จะจะมาทีหลังอ่ะ มันจะทำให้เกิดเสียงดังมากอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะสปริงตรงเนี้ยเนี่ย พอเข้าใจอยู่นะฮะเนี่ยตัวนี้มันจะสปริงอย่างเงี้ยเด้งไปโดนในตัวเฟืองที่จะตามมาตัวหลัง เนี่ย เนี่ย แล้วขณะนี้มองออกใช่ไหมครับ เนี่ย อย่างเงี้ย แต่ถ้าเราหันข้างอย่างนี้ใช่ไหมครับ เฟืองมันจะมาอย่างนี้ หันข้างมาทางนี้ ถ้าโค้งงอมาอย่างนี้ใช่ไหม เฟืองเนี่ยมันจะค่อนข้างจะไม่สปริงเลยฮะ มันอย่างเงี้ย มันจะดังไม่ดี สปริงจะไม่ดี เนี่ย มันจะง้างออกมาอย่างเงี้ย พอรอกมันจะหมุนมาทางนี้ หมุนมาอย่างเงี้ย เวลาปลาปลากินหรือปลาเนี้ย มันจะหมุนมาแบบนี้ หมุนไปทางนี้ รอกตาม ตามหลักมัน แต่ถ้าเราหมุน กลับข้างมาอย่างนี้ เวลางอกลับข้างให้กลับข้างมาอย่างนี้ ไอ้ตัวเงี้ยให้ไปด้านซ้าย งออย่างเงี้ยให้ไปด้านซ้าย รอกมันจะหมุนมาอย่างเงี้ย เฟืองมันจะมาอย่างเงี้ย ตัวนี้มันจะกดเราจะเด้งกลับไปโดนเฟืองที่ตามมา ไอ้ตัวซี่เฟืองที่ตามมา มันจะทำให้เกิดเสียงดัง เสียงดังดีฮะ อย่างนี้นะครับ นี่แหละคือเทคนิค บางคนไปติดข้างทางนี้ มันจะทำให้เกิดเสียงดังไม่ดี ดังดังเสียงดังครับ แต่ดังไม่ดี ดังไม่แน่น ดังไม่กังวานฮะ ต้องให้มาทางนี้ เนี่ย ที่บางคนทักเข้ามา เอ้ย ทำไมแต่งไปแล้วทำไมผมผมเสียงดังไม่ดี ทำไมเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย เพราะมันไปกลับข้างอย่างนี้ครับ กลับข้างมาทางนี้ แบบนี้นะครับ มันจะเวลาหมุนมามันจะง้างมาอย่างเงี้ย มันจะไม่ดังดี พอรอกมันจะหมุนมาทางนี้ มันจะหมุนเวลาปลากินมันจะหมุนมาแบบนี้ แต่ถ้าเราเอาทางนี้มา ปุ๊บ เนี่ย มันจะดังดีฮะ มันจะเด้ง เนี่ยมันงออย่างเงี้ย มันจะเด้งกลับ เด้งกลับไปโดนเฟืองตัวที่จะตามมา มันจะเป็นวงกลมอย่างเงี้ยเฟือง มันจะโดนไปเด้งกลับปุ๊บ มันจะทำให้เกิดเสียงดังกังวาน นะครับ นี่คือที่บางคนที่ แต่งไปแล้วมันเสียงไม่ดีเพราะอะไร บางทีอาจจะ แบบนี้กลับข้างกันอย่างนี้ แค่นี้นะฮะ แต่ นี่ครับอโลหะ แนะนำเลยครับ ไอ้ตัวเนี้ยดังดี เนี่ย กิฟตัวเนี้ยผมมาทำแล้วทุกตัว รอกผมดังดีทุกตัวครับ เนี่ยดังดีทุกตัวที่ผมเอามาแต่งแล้ว ที่ที่ที่เห็นผมไปตกอยู่ฮะ อย่างเงี้ยเสียงดัง อันนี้ทุกตัวเลย ตัวนี้เก่าๆก็ดังดี ชิก้าตัวนี้ก็ดังดี ตัวนี้ก็ยังดัง เนี่ยเวลาปลากินมันจะหมุนมาทางนี้ รอกจะหมุนมาทางนี้ หมุนมาอย่างนี้ นะฮะ เนี่ย มันจะดังดี ถ้าเราหมุนไม่ถูกทางมันจะดังไม่ดี ตัวนี้เหมือนกัน อย่างตัวนี้บาเน็กตัวเนี้ย นี่ดังดีเลยฮะ ปกติเสียงไม่ค่อยไม่มีนะครับ บาเน็กตัวเนี้ย พอมาแต่งเสียงก็ดังดีเพราะ เห็นไหม มันอยู่ที่เราหมุนไปถูกทางของเฟือง กับเฟืองมันจะตามกันมันจะดังดี เดี๋ยวเรามาลงมือทำอ่า ตัวนี้เลยครับ เราจะเอากลับคืนไป เดี๋ยวรู้ นี่นะครับเอาใส่ อย่างนี้เลยตัวโค้งงอ ให้งอ ให้ไปอย่างนี้ฮะนี่เห็นไหมฮะเนี่ย ลักษณะนี้เลย ให้ตัวงอกลับขึ้นไปอย่างนี้ เห็นไหม วาง พอเราวางให้ได้ตำแหน่งแล้วก็ ใช้กาวหยอดเลยนะครับ เนี่ย วางน้ำตาได้ตำแหน่งแล้ว แต่ต้องอย่าลืมว่าให้มันงอมาทางนี้นะครับ ตามที่ผมบอกนะฮะให้ถูกทาง ไอ้ตัวงอ ตัวโค้งงอให้ถูกทางแต่ถ้าไม่ถูกทางมันก็เสียงมันก็จะไม่ดัง ดังดังอยู่ครับแต่มันจะเสียงดังไม่ดี นี่นะฮะ เห็นไหมครับกล้องอ่านี่ไง อย่างนี้นะฮะ นี่เลยนะครับให้มันงอมาทางนี้อย่างเงี้ย แล้วคราวนี้ เห็นไหมครับ ตัวงอตัวนี้ให้หันไปด้านซ้ายของเราตัวเนี้ย อยู่อย่างเงี้ยมันจะหันไปด้านซ้ายอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราหันอย่างนี้นะครับถ้าเราเอาหน้าหันหน้ามาทางเราละทางที่เราจะแต่ง ไอ้ตัวงอนี่ให้มันหันไปทางนี้หันไปด้านซ้ายนี่คือซ้ายมือ นะครับ ซ้ายมือที่เราหาให้มันงอไปตรงที่ที่ซ้ายมือ ที่มันหันหน้ามาเข้าหาเราเนี่ยมันจะไปทางซ้ายมือ นี่นะครับเดี๋ยวก็กาวแปะหยอดเลย เหมือนเดิมครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ย สมมติว่าเรา อันนี้เป็น หันหน้าเราอยู่ทางนี้นะครับอันจะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับ นี่เฟืองจะเป็นหันไปด้านซ้ายของเรานะครับ ด้านซ้ายมือของเรา สมมติว่าอย่างนี้ใช่ไหม ไอ้ตรงงอหันไปด้านซ้ายของเราเนี่ยถ้าผมหันหน้ามาอย่างนี้มันจะเป็นด้านซ้ายนี่ข้างซ้ายผมนะครับเนี่ยมันจะหันมาอย่างนี้ รอกมันจะหมุนทางนี้ นะครับ เป็นลักษณะนี้นะฮะได้เราก็หยอดกาวเลยครับ นี่เราหยอดกาวตรงนี้เลย หยอดไปเลยครับ พอเราได้ที่วัดระยะได้แล้วหยอดไป หยอดกาวเลยครับ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวทำให้ดู นี่ได้ได้แล้วครับหยอดกาว แล้วก็เอาแป้งอันนี้เราลองเอาแป้งใส่นะฮะ แล้วไปแต่งทีหลัง เห็นไหมครับ แป้ง ใช้แป้งใส่ แป้งใส่เลยครับ ผมจะเอาผงซักผ้าก็ได้นะฮะใครมีผงซักผ้าก็ ก็ได้ครับ อือหกเลย เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ครับผมเมื่อ มันแห้งเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ เทแป้งออก แป้งออกนะครับ มันจะเหลือที่เฉพาะไอตัวที่มันติดอยู่นะฮะ นี่นะครับ แล้วเราเคาะออกไปเรียบร้อย นี่แห้งเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่าเสียงมันจะดังดีไหม มาลองดูเลยนะครับ นี่นะ อันนี้เสียงนะครับแต่งเรียบร้อยแล้วครับเสียงออก เพราะ ต้องหมุนไปทางซ้ายขวาได้นะเลยนะครับถ้าถ้าถูกต้อง เนี่ย เราต้องหมุนกลับไปกลับมาได้ถ้าถ้าเราแต่ง แต่งได้นะครับที่เราทำได้แต่ถ้าหมุนไปได้ข้างเดียวแสดงไม่ใช่ อ่า เราตัดอ่าตรงเหล็กตรงนี้ยาวไป อย่างเงี้ย เนี่ยเหล็กตรงนี้ไอโลหะตรงนี้ยาวมันจะยาวขึ้นไป เกินเฟืองครับมันจะหมุนกลับไปกลับมาไม่ได้ดังนั้นต้องวัดระยะให้ดีๆครับ นี่นะฮะเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ลองเสียงดูแล้ว เนี่ยเสียงดีครับ ยังกังวานดี นะฮะเห็นไหมครับ อันนี้สำหรับตัวนี้ผม ของตัวนี้ผมเอามาจากไอ้เฟืองตัวนี้มันเป็นใน เทป อ่าวิดีโอเทปสมัยเก่าฮะเป็นแผ่นสแตนเลสอยู่ไอ้ตรง อ่า วิดีโอเทป แต่ถ้าใครได้ดูไอ้คลิปก่อนๆที่ผม ทำลงตอนก่อนคงคงเห็นนะฮะนี่ตัวนี้ ผมเคยทำลงไป อ่าคลิปหนึ่งแล้วครับแต่ตอนอ่าคลิปนี้ก็คือ มาแนะนำวิธีแก้ เมื่อติดกาวไปแล้วจะเอาออกมาแก้ใหม่ยังไง แต่ผมว่าเพื่อนๆทักมาก็เลยมาทำให้ดูครับผม ครับคง สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นไงฮะถ้าเข้าใจไม่เข้าใจอะไรก็ทักมา ข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ นี่นะฮะเสียงดีครับ แต่งได้ทุก ทุกอันนะฮะรอกทุกยี่ห้อ อันนี้ แต่งแบบนี้นะครับลักษณะนี้เลยครับ แต่งแบบนี้ทุกยี่ห้อครับ ตัวเลขผมก็แต่ง นะครับ ครับผมโอเคนะฮะผมพอเข้าใจอยู่นะครับอ่าหลักๆมันก็คือไอ้ตรงที่ผมบอกอะฮะตรงงอๆตรงนั้น ให้หันไปทางด้านซ้าย ซ้ายมือ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
Perfect, perfect, perfect.